จ้าสบายดีเนาะ มื้อนี้เราก็สิมาเฮ็ดยำวุ้นเส้นเนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลก์กดติดตามให้เด้อ เราไปเริ่มเฮ็ดกันเลยเนาะ ขั้นตอนแรกเราก็มาล้างผักก่อนเนาะ ผักที่เราสิใส่ก็มาล้างเตรียมไว้เลยเนาะ มีต้นหอมแล้วก็ใบขึ้นฉ่ายเนาะ หรือตั้งโอ๋ หลายคนจะเอิ้นแนวใด มักเล่นก็ไผมักหลายก็ใส่หลายก็ได้เด้อ แล้วแต่คนมักเนาะอันนี้ คันเฮ็ดกินเองอยู่บ้านเราสิใส่ ผักหยังก็ได้เนาะ ก็เลือกเฮ็ดกินเองดีกว่า โอเค เราก็ ผักเราก็ได้แล้วเนาะ ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายๆเนาะ ข้อยเป็นคนมักเผ็ด ข้อยก็เลยใส่พริกหลายๆ เวลาเราตำใส่เกลือลงไปเนาะ หน่อยหนึ่ง ตำพอแต่หยาบๆเนาะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วเราสิเอาพริกเรา ตำไว้เนาะ เราก็จะเอาพริกลงเรียบร้อยเนาะ นี่เราก็จะมาใส่ ไก่เนาะ อันนี้ไก่สับเนาะ ไก่สับ ใส่หมดเลยแล้วกัน แล้วก็ใส่กุ้ง แล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไปเนาะ โอเค ใส่แป้งนัวเนาะ ครึ่งช้อน ครึ่งช้อนหรือครึ่งบวง ก็สลับกันไปมาอยู่เนาะ ครึ่งช้อนหรือครึ่งบวงกับบ่ฮู้เจือ บวง น้ำปลา หนึ่ง สอง ใส่ไปสี่ก่อนเนาะ บ่พอจังตื่มมาเด้อ น้ำตาลสิใส่หลายได้เด้อน้ำตาล อาจจะแบบปุ๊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 บโอเค มะนาวเนาะ อืม แล้วก็คลุกเข้าให้เข้ากันเลย อืม เฮ็ดกินน่ะคนเดียวอ่ะบ่เบิดเด้นี่นะหลายโพด ไผอยู่ใกล้มาเด้อ เอิ้นมาเอาหน่อยดู อยู่ใกล้ๆเฮือนเนี่ยไผมากะแวะมาเอาแหน่ กินคนเดียวบ่เบิดเนี่ย ว่าสิเฮ็ดได้หน่อยได้กระชามหนึ่ง อือหือหอมตวดๆอยู่เจ้า พร้อมเสิร์ฟได้เลย ยำวุ้นเส้นกุ้งสดนะ โอเค เสร็จเรียบร้อย